สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้สาวอีสานกะมากับลูกสาวค่ะพี่น้อง พาลูกสาวมากินข้าวเช้า มื้อนี้ได้แหนมจ้าพี่น้อง แหนมหมู ส้มหมูหรือบ่แม่นแหนมนะ ส้มหมู กับทอดเขียดจ้ะพี่น้อง ทอดเขียดอีโม่ กบ ผักกับบักพริก ใบโหระพา ใบชะพลูจ้ะพี่น้อง บ่มีหยังหลายค่ะ บักถั่วหน่วยเดียว ข้าวเช้าจ้ะพี่น้อง พร้อมด้วยข้าวเหนียวจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง มากินนำกันจ้ะ ก่อนสิกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวอีสานแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ สวัสดีไป สวัสดีแล้วบ่ มาพี่น้อง มากินนำกันจ้ะพี่น้อง มาเด้อ ส้มหมู ส้มหมู ส้มหมูพี่น้อง เบิ่งบักพริกแดงจึ่งขึ่งจึ่งคิง บักพริก บักอัน อิหยังก็ ผักไส้น้อย ขี้นก ผักไส้ขี้นก มาพี่น้องจ้ะ มากินนำกัน แซ่บๆ จ้ะ นี่ส้มหมู ถึงบ่ ถึงเอา แมงวันก็หลายพี่น้องเอ้ย แมงมุนน้อย มันบินมาพี่น้อง ว่าจะไปหาไต่ ไม่ได้ไป เก็บเอาได้ประมาณ 10 ตัวเนี่ย มันบินมา บักพริก บักพริกหน่อย เผ็ด ฮะ แซ่บ งาขี้นก บักถั่ว อิหยังเขาเรียก โหระพา บ่มีแต่กระเทียมว่ะ น่ะ เอากระเทียมหน่อยให้งาน หน่อยหน่อย หนังกบ แหม่กระเทียมเนี่ย เอามาสองหัวสามหัว โอ้ย กบปะตาย ใส่เปล่าหรือไม่กับเส้นนี้ กระเทียมหน่อยพี่น้อง หัวหน่อย ยำเป็นหัวเลยพี่น้องเลย กระเทียมเนี่ย แมงมัน หลายครับ มันทำยังไง
เจ็บพริกแล้วพริกไทย พริกไทยพริก
เนาะ เขียดกรอบๆ ตัวใหญ่ ข้าวปั้นใหญ่ๆกับน้อยๆ เทียม ฮ้อนเอาพี่น้อง คือฝนสิตก แต่บ่ตก บักถั่วปลูกเอง มันหัวตะออกหน่วย มีหน่วยเดียว หวานหวาน หวาน คุณแม่เพิ่นปลูกบักแตงพร้อมพี่น้อง ปลูกพอได้กิน สี่ห้าต้น ปลูกใส่กระถางเรียงกันไว้ บักแตงก็ได้กินแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันบ่คือหมู่เขาปลูก เป็นนั่น ปลายใหญ่เนาะ มันขมแหม หดน้ำมันอยู่เด้พี่น้อง มันคือขมบุญ โอ้ เผ็ด บ่กินเขียดบ่
กินแต่ขา บ่กินตัว
บ่มีหยังหลายพี่น้อง มีแต่แหนมกับเขียดข่อย อยากกินกุ้งอยากกินปลาหมึกตัวใหญ่ๆนะพี่น้องนะคือแซ่บ อันนั้นท่านได้มีงบประมาณ รองบประมาณ แต่ไปกินหลายๆ กินหมดเหรอ กินให้หมด ลูกสาวก็ซ้ำแม่ละพี่น้อง อันนี้คนใหญ่ คนน้อยนอนอยู่ในอู่ข้างๆ มื้อนี้วันหยังวันพุธ มื้อนี้วันพุธบ่ได้ไปโรงเรียน เลยพาไปหาหมอหมอนัด หมอฟันนัด เอาค้อนตะปูตีออก <laughs> สิพาไปหาหมอให้หมอเอาค้อนตะปูตีออกพี่น้อง มีฮอดผักแพรวตัวแต่ละ ห่อกันพี่น้อง ไม่ แซ่บ พริกเก็บไว้ ถ้าตำป่นตำแจ่ว นี่ไงเป็นได้ยานเพิ่น กินมื้อนี้ เบิ่งกบ กินบ่ลูก หอยก่อน คำสุดท้ายมันหน่วยใหญ่เนาะ บักพริกบัดนี้ เป็นหยังอีกล่ะ ผัก แพรว
ใส่มะระนำ
ใส่มะระนำ น้อง ห่อบัดนี้ อิหยังก็
บ่รู้ บ่รู้ ใส่แม่ล่ะ
ใส่เลยแม่
อิ่มแล้ว
ฮะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว กินเยอะจ้ะ กินใบตองนำนะ มาจ้ะพี่น้อง กระรอกสองตัวเลย อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง บ่อิ่มก็จะกี่บางไหนเนาะ เบิดหรอ กินแต่กับบักพริกก็คือสิกินบ่ได้ <laughs> เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้กะส่ำนี้ละจ้ะ บ่มีหยังหลายค่ะ ส้มหมูกับทอดเขียดเนาะพี่น้อง กะค่อยจะพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ อยากให้กินหยังคอมเมนต์ได้จ้ะพี่น้อง สาวอีสานก็สิมาเฮ็ดให้กิน คันเฮ็ดได้เด้อพี่น้อง คันหาได้ อยากกินไข่มดแดงอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยจะสิไปหา แต่จักสิได้ไปหาบ่ดอกพี่น้องเอ้ย บ่มีคนเอาเด็กน้อยให้ บ่มีคนพาไป ซื้อกินก็แพงพี่น้อง โลละ 400-500 เป็นพันพุ้นว่า เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ สาวอีสานกับลูกก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า